หัวข้อที่1นะคะสังคหะที่1ก็คือเวทนาสังคหะ เวทนาสังคหะก็คือการสงเคราะห์จิตเจตสิกโดยประเภทแห่งเวทนา3หรือ5หลักใหญ่ใจความของเวทนาสังคหะเราต้องรู้แล้วว่าในเวทนาสังคหะเนี่ยมีคาถากำกับอยู่2คาถา ก็คือ คาถาแสดงเวทนา3และ5 1คาถา แล้วก็ยังมีคาถาแสดงการจำแนกจิต121พอเรา เข้าใจใน คาถาทั้งสองคาถานี้แล้วเนี่ยค่ะ เราจะต้องไปรู้แล้วว่า เวทนา3คืออะไร เวทนา5คืออะไร แล้วไปดูว่าความหมายของเวทนา3เขาอธิบายกันอย่างไร ความหมายของเวทนา5เขาพูดแบบไหน เวทนา3เนี่ยนะคะไม่มีการ ระบุเจาะจงว่า เกิดทางไหน เกี่ยวทางใจหรือเกี่ยวทางกายอันนี้ไม่มีการพูดถึง สุขก็สุขเวทนาก็สุขเวทนาไปเลยแต่พอเป็นเวทนา5ปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นสุขเวทนาในที่นี้ก็คือสุขทางกาย แต่ถ้าพอเป็นสุขทางใจเป็นโสมนัสแล้วอันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นว่าสิ่งที่ทุกท่านจะต้องเรียนเนี่ย ในเรื่องของเวทนาสังหะมีอะไรบ้าง แล้วพอจบตรงจุดที่ อธิบายความเป็นไปหรืออธิบายเวทนา3และ5จบเรียบร้อยก็จะเป็นการจำแนกจิต121โดยเวทนา3จิต121โดยเวทนา3เนี่ยเรา ไม่ได้บอกแล้วเห็นไหมคะว่าสุขแบบไหน ใน จิต121สุขเวทนา ยกตัวอย่างว่าสุขเวทนาเนี่ยมี63 63ในที่นี้เราก็ต้องรู้แล้วว่า ใน63มีอะไรบ้าง พอจบเรื่องจิต ก็จะต้องไปต่อในเรื่องของการจำแนกเจตสิก52โดยเวทนา5ดังนั้นในการเรียนปริเฉทที่3เนี่ยที่สำคัญที่สุดเราต้อง เข้าใจในส่วนของสัมปโยคนัย ก็คือ ใช้คำว่า ต้องแม่นสักนิดนึงนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเราจะไปหาเจตสิกที่เข้าไปประกอบในเนื้อหาแต่ละเรื่องน่ะลำบากนิดนึง แต่เชื่อว่า พอเรียนไปแล้วเนี่ย ก็จะค่อยๆเข้าใจและซึมซับไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ถามว่าในส่วนของเรื่องเวทนาเนี่ย เป็นสังคหะแรก อาจจะยังไม่มีอะไรสลับซับซ้อนยังไม่ยุ่งยากมากนัก พอจบในเรื่องเจตสิก ในกลุ่มของปริเฉทที่3เนี่ย จิตจบปุ๊บเป็นเจสิกปิดท้ายทันที ในทุกๆสังคหะไม่ว่าเวทนา หรือสังคหะไหน นะคะคาถาแสดงเวทนา3และ5สุขังทุกขมุเปกขาติ ติวิทาตัถะเวทนา โสมนัสสังโทมนัสสะมิติเพเทนะปัญจทา ในเวทนาสังคหะนั้น ว่าโดยอารัมมณานุภวนลักษณะ คือลักษณะแห่งการเสวยอารมณ์แล้ว มีเวทนา3อย่างคือ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา 3. อุเบกขาเวทนา ว่าโดยอินทรียเพศคือประเภทแห่งอินทรีย์แล้วมีเวทนา5อย่างคือ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา 3. โสมนัสเวทนา 4. โทมนัสเวทนา 5. อุเบกขาเวทนา คาถาแสดงการจำแนกจิต121โดยเวทนา5สุขะเมกถะทุกขันจะ โทมนัสสังทวเยทิตัง ทวาสัตถีสุโสมนัสสัง ปัญจปัญญาสเกตรา สุขเวทนาทุกขเวทนา ประกอบอยู่ในกายวิญญาณจิตอย่างละหนึ่งดวง โทมนัสเวทนาประกอบอยู่ในจิต2ดวง โสมนัสเวทนาประกอบอยู่ในจิต62ดวง เวทนาที่นอกจากนั้นคืออุเบกขาเวทนา ประกอบอยู่ในจิต55ดวง ตอนนี้เราเข้ามาในเนื้อหาของเวทนาสังคหะนะคะ หลักใหญ่ใจความสำคัญของเวทนา ก็มีเวทนา3กับเวทนา5ดังมีคาถาที่กำกับในเรื่องของเวทนาที่สำคัญก็คือคาถาแสดงเวทนา3หรือ5ดังมีบาลีก็คือสุขังทุกขมุเปกขาติติวิทาตัถะเวทนาโสมนัสสังโทมนัสสะมิติเพเทนะปัญจทา ในเวทนาสังคหะนั้นว่าโดยอารัมมณานุภวนลักษณะคือลักษณะแห่งการเสวยอารมณ์แล้วมีเวทนาอยู่3อย่างก็คือ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา 3. อุเบกขาเวทนา ว่าโดยอินทรียเพทนัยก็คือว่าโดยอินทรียเพศนี่แหละค่ะ ก็คือประเภทแห่งอินทรีย์แล้วมีเวทนาอยู่5อย่าง ก็คือสุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา 3. โสมนัสเวทนา 4. โทมนัสเวทนา 5. อุเบกขาเวทนา นะคะในคาถาที่สำคัญสำคัญในส่วนของ คาถาที่มีอยู่ในเวทนาสังคหะเนี้ยจะมีอยู่2คาถา ก็คือคาถาที่ เกี่ยวกับ เวทนา5เป็นการจำแนกจิตโดยเวทนา5แต่ในวันนี้จะขอกล่าวในส่วนของเวทนา ที่สำคัญสำคัญก็คือคาถา ที่แสดงเวทนา3หรือ5เท่านั้นนะคะแล้วก็เรามาดูหลักใหญ่ใจความในการอธิบายเขาบอกว่า อารัมมณานุภวนลักษณะก็คือ การเสวยอารมณ์ของสัตว์ทั้งหลายแล้วเนี่ยมีเวทนาอยู่3อย่าง ก็คือในขณะที่เสวยอารมณ์อยู่นั้น ในขณะที่เสวยอารมณ์อยู่นั้นบางทีรู้สึกสบาย เรียกว่าสุขเวทนา ข้อ2ในขณะที่เสวยอารมณ์อยู่นั้นบางทีรู้สึกไม่สบาย เรียกว่าทุกขเวทนา ข้อที่3ในขณะที่เสวยอารมณ์อยู่นั้น บางทีรู้สึกเฉยๆ ไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ เรียกว่าอุเบกขาเวทนา ใน อารัมมณานุภวนลักษณะเนี่ยยังไม่ได้มีการกล่าวแบ่ง ว่า สุขแบบไหนทุกข์แบบไหนแต่จะมีการกล่าวในส่วนของอินทรียเพทนัยก็คือเวทนา5อันนี้ล่ะค่ะจะเป็นการจำแนกหรือบอกให้เห็นว่า ตรงนี้นะเกี่ยวด้วยกายตรงนี้นะเกี่ยวด้วยใจ ถ้าเกี่ยวทางกายเนี่ย จะมีอยู่2เวทนา ที่เหลือเป็นทางใจทั้งหมดเรามาดูว่าอินทรียเพทนัยคือเวทนา5เนี่ยค่ะ เป็นกาย2เป็นใจ3เราก็มาดูว่า ข้อ1เนี่ยความรู้สึกสบาย ที่เกี่ยวด้วยกาย เวทนาเจตสิก นะคะเวทนาเจตสิกที่ในสุขะสหคตะกายวิญญาณจิต เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครอง เรียกว่าสุขเวทนา นะคะ ส่วนข้อที่2ความรู้สึกไม่สบาย ที่เกี่ยวด้วยกาย เวทนาเจตสิก ที่ในทุกขะสหคตะกายวิญญาณจิต เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครอง เรียกว่าทุกขเวทนา ข้อ 3 ความรู้สึกสบาย ที่เกี่ยวด้วยใจ เวทนาเจตสิกที่ในโสมนัสสหคตจิต เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองเรียกว่าโสมนัสเวทนา หัวข้อที่ 4 ความรู้สึกไม่สบาย ที่เกี่ยวด้วยใจ เวทนาเจตสิกที่ในโทมนัสสหคตจิต เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครอง เรียกว่าโทมนัสเวทนา หัวข้อสุดท้ายคือหัวข้อที่ 5 ความรู้สึกเฉยๆเวทนาเจตสิกที่ในอุเบกขาสหคตจิต เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครอง เรียกว่าอุเบกขาเวทนา เห็นไหมคะใน เวทนา3กับเวทนา5มันต่างกันโดยสิ้นเชิงต่างกันแบบให้รู้ว่าเวทนา3เนี่ยไม่ได้บอกว่าสุขแบบไหนเพียงแต่บอกองค์รวมว่า ฉันมีความสุขแต่ไม่ได้บอกว่าสุขกายหรือสุขใจแต่เวทนา5เขาแยกแบบละเอียดก็คือถ้าเป็นสุขทางกาย จะอยู่ในกายวิญญาณจิต1ดวง แล้วก็ไม่สบายก็อยู่ในกายวิญญาณจิตอีก1ดวงเพราะฉะนั้นทางกายเนี่ยจะอยู่ใน2ดวงในกลุ่มของกายวิญญาณจิต2ดวงแยกเป็น ถ้าเป็นฝ่ายกุศล ถ้าเป็นกายวิญญาณจิตที่เป็นฝ่ายกุศลก็จะเป็นสุขเวทนา ถ้าเป็นกายวิญญาณจิตฝ่ายอกุศลก็จะเป็นทุกขเวทนา แต่ที่เหลือเป็นทางใจทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสุขใจ ทุกข์ใจหรือว่าเฉยๆนะคะ บอกให้รู้เลยว่า คุณสมมุติว่าเวลาคุณมีความ ออกไป เจออากาศร้อน ร้อนแบบไหนผิวกายเราร้อนเราก็จะมีความรู้สึกว่า ทำไมวันนี้อากาศร้อนจัง เห็นไหมคะคำว่าวันนี้อากาศร้อน ร่างกายเราได้รับการสัมผัสก็คือเรารู้ว่าอันเนี้ยคือร้อน แต่ พอร้อนเสร็จแล้วอะ ทุกข์เกิดไหม โทสะมันเกิดทันทีเลยเวลาเราร้อนมากๆโอ๊ยวันนี้แดดร้อนจังตัวผิวกายก็ร้อนใจก็ร้อนมันจะสัมพันธ์กันหมดเลยเห็นไหมคะแต่เรื่องของเวทนาสามไม่บอกเลยว่าแบบไหน อย่างน้อยๆเนี่ยพอเรารู้เรื่องเวทนา3เวทนา5แล้วเนี่ยเวลาเราไปเจอกับสภาวะอากาศแบบไหนเราก็จะรู้แล้วว่า ความรู้สึกตรงนั้นน่ะ เราจะเป็นเวทนาแบบไหนจะเป็นเวทนา3หรือจะเป็นเวทนา5ถ้าเป็นเวทนา5คุณก็จะต้องรู้แล้วว่า ถ้าวันนี้เราออกไปแล้วเราเจออากาศที่เย็น ผิวกายเราสบายใจเราก็สบาย กายทางกายก็เย็นสบายทางใจก็เย็นสบายถ้าเย็นสบายตรงจุดส่วนนี้ก็จะเป็นโสมนัส แล้วในโสมนัสเนี่ย มีถึง62ดวง มี62ดวงในที่นี้ นักศึกษาอาจจะ จำได้หรือไม่ได้ ก็จะขอเกริ่นว่า62ดวงอยู่ในไหนอยู่ในกามโสมนัส18อยู่ในกลุ่มของกามโสมนัส18ตอนนี้ อยากจะมาอธิบายในกลุ่มของ สุขทางกายกับทุกข์ทางกายนะคะ ทุกข์ทางกายเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มของไม่ว่าสุขหรือว่าทุกข์ก็จะอยู่ในกลุ่มของ กายวิญญาณจิตอย่างละหนึ่งดวง ถ้าเป็นส่วนที่ไม่ดีก็คืออกุศล ก็จะเป็นทุกขเวทนา แต่ถ้าเป็น ทางกายที่สบายก็จะเป็นสุขเวทนาเพราะฉะนั้นในกายวิญญาณจิตสองดวงนี้เป็นสุขเวทนาหนึ่งกับทุกขเวทนาหนึ่ง อันนี้ทุกท่านอาจจะยังไม่สับสนยังอาจจะไม่หลงลืมแต่ถ้าพอเป็นโสมนัสปุ๊บเนี่ย สุขมีความรู้สึกว่าสบายทางใจ โสมนัสสหคตาจิต62อยู่ตรงไหน62ก็จะอยู่ในกลุ่มของโลภะมูลโสมนัสกามโสมนัส18ก็ได้แก่โลภะมูลโสมนัส4ตามมาด้วยโสมนัสสันติรณจิตอีก1หสิตุปาทจิต1มหากุศลโสมนัส4มหาวิบากโสมนัส4แล้วก็มหากริยาโสมนัสอีก4นี่คือ18ดวงที่เป็นกามโสมนัส18อยากให้นักศึกษาทุกท่านน่ะจำตรงส่วนนี้ไว้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาทุกท่านที่จะไปเรียนในชั้นที่สูงขึ้นแล้วเรียนในชั้นที่สูงขึ้นเนี่ยเขาจะไม่มาบอกเราแล้วว่าโสมนัส62มันอยู่ตรงไหน แล้วก็ตามมาด้วยในกลุ่มของปฐมฌาน ปฐมฌานจิต11ดูนะคะทำไมถึงได้ตรงนี้เราไล่องค์ฌานวิตกวิจารปิติ สุข สุขตรงนี้จัดเป็นโสมนัสเพราะฉะนั้นจะได้ถึง4องค์ฌานก็ได้แก่ปฐมฌานจิต11ทุติยฌานจิตอีก11ตติยฌานจิตอีก11แล้วก็จตุตถฌานจิตอีก11รวมเป็น 4 บวกกามโสมนัสอีก18จึงเป็นโสมนัสสหคตจิต62อันนี้คือประโยชน์ของทุกๆท่านนะคะเราอาจจะไปเจอคำว่า โทมนัสสหคตจิตโทมนัสสหคตจิตก็คือโทสะมูลจิต2นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปเจอคำว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้ใช้คำว่าโทสะมูลจิต2บางทีทำไมใช้โทมนัสสหคตจิตเหมือนกัน บอกให้รู้เลยว่าจะเป็นโทมนัสสหคตจิตก็คือจิตที่เกิดพร้อมด้วยโทสะ ก็คือโทสะมูลจิต2นั่นเองคำว่าโทมนัสสหคตจิตก็คือจิตที่เกิดพร้อมด้วยโทสะมีอยู่2ดวงก็คืออยู่ในกลุ่มของโทสะมูลจิต2เพราะฉะนั้นจิตมีอยู่89หรือ121เราลองดูนะคะว่า เวทนาที่เราพูดถึงไปมีสุขเวทนาทุกขเวทนาแล้วก็ โสมนัส62เราพูดไปแล้วใช่ไหมคะโสมนัสสหคตจิต62ตามมาด้วย โทมนัสสหคตจิต อีก2ก็คือโทมนัสเวทนา ที่เหลือที่เราไม่ได้พูดถึงก็คืออุเบกขาเวทนา อุเบกขาเวทนาอยู่ตรงส่วนไหนอยู่ตรง โลภะที่เป็นอุเบกขา4ดวงแล้วก็ตามมาด้วยโมหะมูลจิต2ส่วนของอเหตุกะจิต18เนี่ยเราหักกลุ่มของ กายวิญญาณจิตออกไป2หักโสมนัสสันตีไปอีก1หักหสิตุปาทจิตไปอีก1เพราะฉะนั้นที่เหลือตรงเนี้ย2 3 4จากอเหตุกะจิต18จึงเหลือ14ดวงเว้นกายวิญญาณจิต2กับโสมนัสสันตีกับหสิตุปาทจิต แล้วก็ตามมาด้วยมหากุศลอุเบกขาอีก4มหาวิบากอุเบกขา4มหากริยาอุเบกขาอีก4แล้วก็ตามมาด้วย ปัญจมฌาน ปัญจมฌานจิตน่ะมีอยู่23ดวงทำไมถึงบอกว่าปัญจมฌานมี23เพราะว่า อรูปาวจรจิต12จัดเป็น อุเบกขา เวทนาเพราะว่าในกลุ่มนี้จะมีสุขเวทนา วิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งสุขเอกคตากับอุเบกขาเอกคตาเพราะฉะนั้นปัญจมฌานจึง มีอยู่23แต่ได้ องค์ฌานแค่2 23ดวงนี้ปัญจมฌาน จิต23มีองค์ฌานอยู่2ก็คืออุเบกขาเอกคตานี่แหละค่ะคืออุเบกขาสหคตจิต55นะคะ คิดว่าที่อธิบายมาเนี้ยเป็นการ ทวนของเก่านิดนึงถือโอกาสทวนของเก่าในชั้นจุลอภิธรรมิกตรี บ้างเพราะว่าการเรียนในปริเฉทที่3เนี่ยต้องขอบอกนักศึกษาด้วยว่าการเรียนปริเฉทที่3เนี่ยจะเป็นการใช้ในกลุ่มของสัมปโยคนัยกับสังคหนัยมากที่สุดเพราะว่าพอเรียนเรื่องจิตเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นการปิดท้าย ด้วยเรื่องเจตสิกทุกครั้ง เฉพาะในปริเฉทที่3นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่สำคัญที่สุดก็คือสัมปโยคนัยกับสังคหนัยของนักศึกษาที่เรียนในชั้นจุลอภิธรรมิกตรี ถ้าใครยังไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า ถ้าสอนที่ทางนี้แล้วเนี่ยจะต้องเป็นการบอกนักศึกษาให้รู้ที่มาที่ไปของ แต่ละเจตสิกแต่ละกลุ่มแต่ละดวงว่าประกอบได้ที่ไหนเพราะฉะนั้นทุกท่านที่เรียนทาง รับชมทางด้านช่องนี้นะคะ อาจจะไม่ต้องวิตกมากเพราะว่าจะเป็นการอธิบายในส่วนของสัมปโยคนัยสังคหนัยไปในตัวนะคะ การจำแนกจิต121โดยเวทนา3อันนี้นักศึกษาที่ศึกษาในชั้นนี้พึง จำในข้อนี้เอาไว้ด้วยนะคะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญว่าการจำแนกจิตเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ได้แก่ จิตที่เกิดพร้อมด้วยสุขเวทนามี63ดวงก็คือ สุขสหคตกายวิญญาณจิต1โสมนัสสหคตจิต62รวมเป็นจิตที่เกิดพร้อมด้วยสุขเวทนา63นะคะ จิตที่เกิดพร้อมด้วยทุกขเวทนา มี3ดวง ได้แก่ทุกขสหคตกายวิญญาณจิต1กับโทมนัสสหคตจิต2รวมเป็นจิตที่เกิดพร้อมด้วยทุกขเวทนา3หัวข้อสุดท้าย จิตที่เกิดพร้อมด้วยอุเบกขาเวทนามี55ดวง ได้แก่ อุเบกขาสหคตจิต55อันนี้อยู่ในกลุ่มของการจำแนกจิต เห็นไหมคะอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วว่าการเรียนในปริเฉทที่3เนี่ยค่ะจะมีการใช้ทั้งจิตและเจตสิก ทุกครั้งหลังจากที่จบเรื่องจิต ก็จะเป็นการจำแนกเจตสิก52